สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูคุณแม่คุณแม่ทองเทาแสนสวย อ้าวอันนี้ดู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 น้องกวาง น้องกวางยังไม่อิ่มค่ะ คุณแม่ขานี่ค่ะ น้องกวางยังกินอยู่นะคะ เนี่ย คุณแม่ทองเทาว่าไงอิ่มหรือยังคะดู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  ดูน้องกวางค่ะ ใช้มือจับหญ้ากิน น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยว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  น้องกวางน่ารักมากค่ะ ดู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  อืม อร่อยมากเลยน้องกวาง ดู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 น่ารักมากเลยค่ะเอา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  อืม โอ้ <laughs> น้องกวางกับพี่ทองดำกินหญ้าน่าอร่อยมากเลยค่ะ แน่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  น้องกวางทอง กวางทองกวางทองกวางทองนี่นี่นี่อย่าทะเลาะกับพี่นะลูก <laughs> น่ารักค่ะ โอ้ยพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ